แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ evo ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมี gift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน เปิดคลิปมาเนี่ยก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะเขาจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวรีฟากับเจ้าตัวเวนดี้เนาะ จะบอกว่ารีวิวก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมาทำการเปรียบเทียบ สอง ตัวนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไง แนะนำให้ใช้แบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวรีฟากับเจ้าตัวเวนดี้เนี่ยเหมือนกันคือเป็นตัว buff เวททั้งคู่นะคะ ไม่สามารถเอาไป buff พวกตัว physical ได้ ตัวเวทก็คือต้อง buff ตัวเวทอย่างเดียวนะคะ สามารถวางข้างบนข้างล่างได้เหมือนกันเลย อันนี้คือเจ้าตัวรีฟานะคะ วางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ อยู่ที่ทุกคนจะเลือกวาง เวนดี้ก็เหมือนกันนะคะ วางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ อยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกจะวาง ถ้าเป็นเมทัลไนท์ก็จะต้องเลือกวางข้างบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่เลือกเจ้าตัวมามิมานะคะ ก็เพราะว่าเจ้าตัวมามิเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ่อ damage มันค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ที่มากับแก๊งของพวกแบบพวกนางๆนะคะ เขารู้สึกว่ามามินี่ตึงอยู่นะ ในเรื่องของ damage ส่วนโฮมูระก็จะตึงในเรื่องของ skill กดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า damage ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะคะ โอเคเข้าเรื่องนะคะ ความต่างของเจ้าตัวรีฟากับเจ้าตัวเวนดี้เลยคือ หนึ่ง เงินวางไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ เวนดี้เนี่ยเงินวางแค่ แปดร้อย ส่วนเจ้าตัวรีฟาเนี่ยเงินวาง หนึ่งพัน นะคะ คือค่อนข้างเยอะเลยทุกคน หนึ่งพัน ก็เท่ากับโอชิเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะเป็นตัว mythic เนาะเงินวางแพงก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองวางทั้งคู่นะคะ ไว้อยู่ข้างหลังมามิเนาะวางตรงนี้ ส่วนเวนดี้เดี๋ยววางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน จะได้แบบลดเสียงรบกวนลงไปนิดนึง โอเคมาดูกันนะคะ damage เริ่มต้นของเจ้าตัวรีฟาเนี่ย หรือว่าในเกมจะอ่านว่าเลฟี่นะคะ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ แต่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยสน damage กันอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอามาเป็นตัว buff เราก็สนใจแค่การกด buff นะคะ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็ไม่ได้แย่มาก damage เริ่มต้นนะคะ ทุกคนจะสังเกตนะคะว่าระยะการโจมตีเนี่ยคือต่างกันมาก เจ้าตัวรีฟาเนี่ยระยะการโจมตีจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนระยะการโจมตีของเจ้าตัวเวนนี่จะอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เอาเป็นว่าถ้าใครอยากถ้าใครอยากใช้ตัว buff ที่เขาเรียกว่าระยะการโจมตีหรือว่าระยะ buff ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวเลฟี่เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ใจในเรื่องของเงินวางอะไรอย่างนี้มากกว่า เขาก็แนะนำเป็นตัวเวนดี้ก็คือดีกว่านะคะ ทั้งสองตัวเป็นตัว buff นะคะทุกคน เป็นตัว buff เวทเหมือนกันเลย คือรู้สึกว่าเจ้าตัวรีฟาเนี่ยก็คือเวนดี้ในร่าง mythic เลยสำหรับเขานะคะ แต่ ทุกคนต้องรู้ว่าเวลากด buff เนี่ยคือจะไม่เหมือนกันนะเวนดี้เวลากด buff คือจะ buff แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดู ปึ๊บ นี่เห็นไหม เวนดี้จะ buff แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวละครที่อยู่ในวงเท่านั้นส่วนเจ้าตัวรีฟานะคะจะ buff ทันทีเลยตอนกดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน นี่เห็นไหมจะ buff ทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยถ้าสมมติไม่มี buff วนนะคะแล้วเจ้าตัวรีฟาสามารถกด buff ทันทีได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าโคตรโกงแบบโกงมากทุกคนเจ้าตัวรีฟาก็ สามารถทำ buff วนได้เวนดี้ก็สามารถทำ buff วนได้วิธีทำ buff วนนะคะก็ทั่วไปเนาะต้องวางสี่ตัวนะคะจำเป็นจะต้องวางสี่ตัวเท่านั้นคือเขาพยายามทำสามตัวแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เนาะเวลาทำ buff วนสำหรับเขานะคะเขาเป็นคนที่ต้องบอกก่อนว่าความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเขาถนัดวางแนวตั้งนะเพราะว่าเขาจะได้นับตัวให้มันถูกนะคะแต่ถ้าถามว่าเขาสามารถวางตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามมุมได้ไหมเขาก็ทำได้นะคะแต่ว่าเขาอยากให้เพื่อนๆแบบว่าเห็นแบบนี้มากกว่านะคะก็เลยวางแนวตรง แต่ว่าเวลาเล่นเขาก็วางแนวตรงนะถ้าแบบพื้นที่มันเหลือหน่อยๆนะคะอ่ะวิธีทำ buff วนนะคะเพื่อนๆน่าจะทำเป็นแล้วหลายๆคนนะคะแต่ถ้ายังทำไม่เป็นเขาก็จะสอนในวันนี้นะคะสอนแบบวิธีรวบรัดง่ายๆดูง่ายด้วยเพราะว่าวางสี่ตัวเรียงกันแบบนี้นะคะวิธีทำ buff วนนะคะเพื่อนๆจะเรียงเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือว่าจะเรียงเป็นแนวตั้งก็ได้นะคะคือตัวรีฟาเนี่ยสามารถวางได้ทั้งหมดหกตัวนะคะถือว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาจะมาสอนนะคะเขาจะใช้สี่ตัวหน้านะคะในการสอนเริ่มจากตัวแรกนะคะเพื่อนๆจะเอาตัวไหนเป็นตัวแรกก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ว่านไปนะคะอยู่ที่เพื่อนๆอยากจะเลือกตัวไหนเนาะเสร็จแล้วกด buff นะคะพอกด buff นะคะทุกตัวที่อยู่ในวงเนี่ยจะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนหัวเนาะแล้วก็ต่อมาก็กดตัวที่สองให้มันห่างกันสักแป๊บหนึ่งอะกะเวลาเอานะคะให้มันแบบผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตัวแรกเนี่ยไม่ใช่สิเพราะว่าเจ้าตัวรีฟาเนี่ย cooldown ค่อนข้างนานนะคะ skill กดส่วน skill ที่สามก็รอตัวที่สอง สาม สี่ buff บนหัวหายไปก่อนนะคะค่อยกดเห็นปะ buff บนหัวหายไปแล้วสอง สาม สี่แล้วก็กดตัวที่สามต่อเลยปึ๊บถ้ามันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ยังไม่ต้องตกใจนะคะเรามารอกดตัวที่สี่ต่อตัวที่สี่นะคะรอ buff รอ buff บนหัวตัวแรกกับตัวที่สามนะคะหายไปแล้วเราก็กดตัวที่สี่นะพอกดตัวที่สี่ปุ๊บตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามจะ buff ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บนหัวเสร็จแล้วเรามาเริ่มตัวแรกใหม่ เห็นป่ะ skill จะมีให้กดแล้วแล้วก็รอ buff หายจากบนหัวไปสองตัวนะคะอย่างนี้หนึ่ง สองเสร็จแล้วเราก็กดเลยปึ้ง ก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะคะบอกเลยว่าเจ้าตัวรีฟาเนี่ยเป็นตัวที่เขารู้สึกว่าทำ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดง่ายมากถึงแม้เราทำหลุดแล้วก็สามารถแบบทำใหม่ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ทำแบบนี้วนไป เรื่อยๆนะสำหรับเขานะคะเขาไม่ได้เปิดให้มันกด auto เนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้เอานิ้วสุโคนะมาทำให้มันแบบหน่วงเวลามากกว่าเดิมนะคะก็เลยใช้วิธีการที่ตัวคนเนี่ยกดไปก่อนเนาะถ้าใครสามารถใช้นิ้วสุโคนะในการแบบหน่วงเวลาได้ให้มันแบบตรงจังหวะที่มันจะต้องกดก็ค่อนข้างดีนะคะคือเราก็ไม่ต้องคอยกดเองก็จะเป็น buff auto ไปเนี่ยทุกคนต้องคอยกดไป ถ้าถามว่า skill กด cooldown ไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างนานเลยนะคะถ้าเทียบกับเวนดี้เวนดี้จะ cooldown ไวกว่าเนี่ยเราก็ต้องมาคอยกดไปเรื่อยๆนะมีสี่ตัวก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวรีฟาเนาะต่อมามาในส่วนของเวนดี้บ้างดีกว่าทุกคนเวนดี้ก็เหมือนกันนะคะวางสี่ตัว buff ครั้งแรกของเวนดี้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกดเลย ปึ๊บนี่ buff ทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีทำ buff วนก็เหมือนกับเจ้าตัวเลฟี่เมื่อกี้เลยนะคะกดตัวแรกปุ๊บกดตัวที่สองต่อห่างจากตัวแรกสักแป๊บหนึ่ง ปึ๊บเสร็จแล้วตัวนี้จะขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ถึงร้อยเรามารอกดตัวที่สามต่อพอตัวที่สามก็รอ buff บนหัวของตัวที่สอง สาม สี่หายไปแล้วค่อยกดตัวที่สามนะคะเห็นไหม buff หายปุ๊บกดเลย ตอนนี้ยังไม่ต้องตกใจนะคะที่มีแค่ตัวแรกขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามารอกดตัวที่สี่ต่อก็รอนี่เห็นไหมพอ buff หายสองตัวปุ๊บตัวที่หนึ่งตัวที่สามหายไปเรากดตัวที่สี่ต่อเลยตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามก็จะขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนหัวนะคะเราก็มาเริ่มตัวแรกใหม่เห็นป่ะ cooldown ใกล้เสร็จละรอตัวที่สองกับตัวที่สี่ buff หายจากหัวนะคะ เราก็กดเลยตัวที่สองกับตัวที่สี่ก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ buff ตัวละครที่เราต้องการจะ buff เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะคะเสร็จแล้วพอ buff สองตัวหายก็มากดตรง skill buff ใหม่นี่ทุกตัวก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเวนดี้ถ้าถามสำหรับเขาก็คือเขารู้สึกว่าเล่นง่ายทั้งสองตัวนะคะอยู่ที่ใครอยากจะใช้แบบไหนคือถ้าเทียบกันจริงๆอะรีฟาคือเราต้องไปเสียเพชรสุ่มใช่ไหมเวนดี้ก็เสียเพชรสุ่มเหมือนกันแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นตัวหลุด rate มาเลรีฟาเนี่ยเขาเสียไปไม่กี่เพชรหรอกแต่ก็รู้สึกว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้มีเพชรเยอะอะไรมากก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มรีฟาก็ได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายเราก็มาทำ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเข้าใจไหม เราก็ใช้ตัวที่เรามีอยู่ อย่างเจ้าตัวเวนดี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทุกคนคือเขาบังเอิญเจออะไรที่มันแบบว่าแปลกๆนะคะคือเขาวางเจ้าตัวรีฟากับเจ้าตัวเวนดี้ไว้ใช่ไหม แล้วทีนี้นะคะพอเขากดอัพเวนดี้ปุ๊บอ่ะกด buff ทันทีนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยรอสักแป๊บนึงแล้วก็กดตัวรีฟานะคะ เวนดี้ก็จะ buff ทันที เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ มัน ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัว buff เนาะ damage มันค่อนข้างน้อย ตัวรีฟานะคะ damage สูงสุดจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามสิบห้า นะคะ สรุปโดยรวมทั้งหมดของเจ้าตัวรีฟากับเจ้าตัวเวนดี้นะคะ บอกเลยว่าทั้งสองตัวนี้แทบไม่มีความต่างกันเลย เรื่อง skill กดนะคะ ในส่วนตัวเขารู้สึกว่าเวนดี้จะไวกว่านิดหน่อยนะคะ หรือว่ามันเท่ากันเขาคิดไปเองหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกว่าเวนดี้ไวกว่าจริงๆเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการ buff นะคะ เขารู้สึกว่าถ้ามีเวนดี้แล้วอะเจ้าตัวรีฟานะคะ ก็ไม่จำเป็นใดๆทั้งสิ้นเลย เราสามารถใช้เวนดี้ได้เนาะ เพราะสุดท้ายเราก็เอามาทำ buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ คือใครมีเพชรน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มนะคะ นอกจากว่าเราอยากสะสมตัวเนาะ ก็สามารถสุ่มได้อะไรต่างๆนานาเนาะ ถ้าใครทำ buff วนไม่เป็นก็แนะนำเป็นเจ้าตัวรีฟานะคะ เพราะว่ากด buff ทันทีเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ส่วนใครที่ทำ buff วนเป็นแล้วก็รีฟานี่ไม่จำเป็นสุดๆ ไม่ต้องมีใดๆทั้งสิ้น มีแค่เวนดี้ตัวเดียวพอ เพราะสุดท้ายเราก็มาทำ buff วนอยู่ดีนะ เขาสอน buff วนไปเมื่อตอนต้นคลิปแล้ว ถ้าใครยังงงๆอยู่ก็สามารถย้อนดูแล้วก็ลองทำตามได้อะไรต่างๆนานานะคะ ถ้าใครเอาฮีโร่สาย magic ไปหลายตัวก็เอารีฟาไปก็ได้ ถ้าใครที่แบบอยาก buff เป็นตัวตัวไปหรือว่า เล่นสาย physical มากกว่าก็เอาเวนดี้ไปกับ เออร์วินนะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครอยากแนะนำตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาระค่ะทุกคน โอ้ย ยืนคู่กันแล้วคาวาอี้สุดๆเลย น่ารักมาก